อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมานะครับ แนะนำมือใหม่นะครับ การเปิดกรีดยางนะครับ ที่เปิดกรีดใหม่เลยนะครับ ยางนี้อายุนะครับ 10 ปีนะครับ 10 ปีโดยประมาณนะครับ ก็เจ้าของยางนะครับ ไม่รีบเปิดนะครับ ก็อายุก็เลยเยอะนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ การเปิดกรีดแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ คือกรีดเส้นนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับ นี่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า การเปิดกรีดของ การเปิดกรีดยางนะครับนี่ ก็มีการแบ่งหน้านะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูการแบ่งหน้านะครับ หลังจากที่ท่านนะครับ ได้กรีดเส้นนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ใช้นะครับคืบนะครับ วัดนะครับฝั่งนี้นะครับ นะครับ ก็นี่3 คืบพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดเส้นนี้ให้ดูนะครับ ก็กรีดมาบางๆนะครับ อย่ากรีดลงไปที่ให้มันมีให้ลึกนะครับ ไม่ต้องกรีดลึกนะครับ กรีดลึกนี่ผลเสียนะครับ มันจะเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ
ได้
นี่3 หน้านะครับ3 หน้าทั้งหมด ก็จะเท่ากันนะครับ เป็นการคืบนะครับ3 คืบ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะ กรีดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณสายตาประมาณเมตรกว่าๆเมตร15 เซนนะครับ
โอ้ยด้วย ขึ้นเลย เออนั่นแค่นั้นได้ นักเลย
นี่แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ค่อยมากรีดซ้ำนะครับ ถ้าการกรีด ลึกเกินนะครับ มันจะทำให้น้ำยางออกนะครับ ถ้าฝนตกลงมาจะมี น้ำซึมเข้าไปในท่อน้ำยางแล้ว ยางจะเน่านะครับ การเปิดกรีดอย่างนี้นะครับ มีผลดียังไงนะครับ บางๆนะครับ เราก็ค่อยมากรีดซ้ำอีกนะครับ กรีดซ้ำ ลง มีดแรกก็ หรือว่าครั้งแรกก็ลงไปนิดนึงนะครับ วันที่สอง หรือมีดที่สองก็ลงไปนิดนึง หน้ามันจะเสมอลงมาเรียบเลยนะครับ อย่ากรีดลึก เปิดกรีดลึกทีเดียวนะครับ มันจะทำให้หน้ายางไม่สวยนะครับ แล้วผลเสียของมันก็จะทำให้ น้ำยาง น้ำนะครับ จะซึมเข้าไปในท่อน้ำยางแล้ว ช่วงฝนตกเยอะนะครับ ก็จะทำให้ เปลือกยางนะครับ แตกออกมานะครับ หน้ายางจะเน่าเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ก็กรีดนะครับ กรีดโดยประมาณนี้ก็พอนะครับ อย่ากรีดลึกนะครับ เพราะหน้ายางของท่านจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การเปิดกรีดนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ พี่แกจะกรีด บางๆนะครับ มีการแบ่งหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ 3 คืบนิ้วชี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะต้อง เปิดกรีดนะครับ ราคายางแพงนะครับ ก็ จำเป็นต้องกรีด เปิดกรีดก็ต้องเปิดกรีดแบบเบาๆนะครับ ลงเบาๆ ช่วงฤดูแล้งก็ต้องเปิดกรีดนะครับ เปิดกรีดครั้งแรกนะครับ กรีดหน้ายางครั้งแรกก็ต้องกรีดบางๆเบาๆอย่างนี้นะครับ อย่าให้ลึกนะครับ ถ้าลึกลงครั้งแรกนะครับ กรีดครั้งแรก เปิดหน้ายางลึกนะครับ มันจะทำให้ หน้ายางนะครับ ไม่สวยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ 3 คืบนิ้วชี้พอดีนะครับ นี่ครับกรีดมาบางๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับ วันนี้พี่แกสั่งมีดมาใหม่นะครับ เป็นมีด ตอง9 VS นะครับร่อง60นะครับ นี่ครับ ยางจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะครับ ใช้ ร่อง60ก็พอนะครับ อย่าใช้ ร่องกว้างเกินนะครับ การใช้ร่องกว้างเกินนะครับ ก็จะทำให้การกรีดนะครับ มันมี ร่องที่กว้างนะครับ แล้วจะทำให้น้ำยางไหลออกข้างนะครับ และหน้ายางของท่านก็ไม่เสมอนะครับ ไม่สวย การจิกมีดก็จะไม่สวยนะครับ ไม่เหมือนกับ ร่องที่ ปริมาณพอดีนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูมีดแกนะครับ นี่ เป็นมีดใหม่เลยนะครับ เลยก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับพี่เขาได้ พอดีแล้วนะครับ ก็เปิดกรีดง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้สายวัด มือ นิ้วของท่านมีก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ครับ
ได้นะครับเข้าใจไหมครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ลวดที่ผูกนะครับผูก ใส่จอกนะครับ ที่จะตั้งถ้วยยางนะครับ ที่ดีนะครับควรจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเหล็กนะครับ ที่ใช้การ แขวนจอกนะครับ เหล็กนี้จะเป็นสปริงนะครับ เวลาต้นมันโตขึ้นนะครับก็จะดึงสปริงนี้ออกอีกนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งทางด้านขวานะครับ อย่าดึงแล้วก็ดึงทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะทำให้ ขยาย ต้นยางพอเรากรีดไปต้นยางก็จะขยายลำต้นขึ้นนะครับ แล้ว การใช้เหล็ก ลวดที่เป็นสปริงอย่างนี้ก็จะทำให้ ดึง สายลวดนะครับลวดเหล็กนี้ให้ยาวขึ้นมาอีกได้นะครับ แล้วเหล็กที่ใช้นะครับที่ใช้ ตั้งถ้วยจอกน้องช่วยเอามาโยนมาหน่อยโยนมาหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พอดี นี่นะครับ ถ้วยยางนะครับหรือว่าจอกยาง ก็ เวลา ที่ท่านผู้ชมกรีดเสร็จก็ตั้งนะครับ นี่ตั้งอย่างนี้นะครับ เหล็กนี้พอมันมีน้ำหนักนะครับน้ำหนัก ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำนะครับ ไม่ให้ห้อยนะครับไม่ให้ ถ้วยยางของท่านห้อยนะครับห้อยอย่างนี้นะครับเวลาน้ำยางออกเต็มจอกนะครับมันก็จะไม่หกนะครับ แต่เหล็ก อีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็น เหล็กลวดอย่างนี้เลยนะครับแล้วมัน เป็นสายยาวไปผูกทางด้านหลังนะครับอย่างนั้นไม่ดีนะครับ ถ้าน้ำยางท่านออกนะครับ เหล็กมันจะห้อยนะครับห้อยแล้วน้ำยางของท่านจะหกนะครับ แต่แบบนี้นะครับ มันจะไม่หกนะครับนี่คือแบบที่ดีเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป รับชมการดูการเปิดหน้ายางใหม่อีกนะครับ ก็เปิดแบบง่ายๆนะครับไม่ต้อง วิชาการเยอะนะครับ นี่นะครับ กรีดมาบางๆนะครับอย่ากรีดลึกนะครับกรีดลึกหน้ายางนะครับก็จะไม่สวยนะครับ มีหลายท่านเปิดกรีดนะครับน้องๆมือใหม่นะครับ ควรจะกรีดบางๆอย่างนี้นะครับ มีดที่ใช้เขาควรจะใช้แค่ร่อง60องศานะครับ ร่องที่มากกว่านี้จะทำให้หน้ายางของท่านไม่สวยนะครับ การกรีดการบังคับมีดนะครับก็จะ ยากนะครับแล้วก็จะเมื่อยมือนะครับเมื่อยมือเมื่อยแขนนะครับ นี่นะครับ นะครับ คือมีที่แขวนด้วยนะครับก็หูเหล็กตรงนี้นะครับเวลาลมพัด มานะครับ นี่มีที่แขวนอยู่นะครับก็ เวลาลมพัด ถ้วยก็จะ ไม่ปลิวนะครับ เป็นผลดีนะครับ ส่วนเหล็กที่ใช้ผูกด้านหลังอย่างเดียวนะครับมันจะ นี่ครับ ตัวนี้ สามจับพอดีนะครับ กรีดมาบางๆนะครับ ไม่ต้องกรีดให้ถึงน้ำยางนะครับวันที่สองมีดที่สองนะครับก็มากรีดลงไปอีกนิดนึงนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้หน้ายางนะครับสวยนะครับ ถ้าเปิดหน้ายางลึกเลยนะครับก็จะ หน้ายางของท่านผู้ชมจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับ โอเคพอ ประมาณนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้นะครับก็ประมาณ3คืบนะครับนิ้วกลางนะครับ มีดเสียงดังดีมากนะครับกรีด ไม่ทราบซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อมาจากร้านที่ ตำบลปลิกนะครับ อำเภอสะเดานี่แหละครับ
ร้านวิทยวัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับร้านวิทยวัฒน์ครับ
เป็นยี่ห้ออะไรครับมีด
29 VS ครับ
29 VS นะครับ เสียงนี่ดังดีมากครับท่านผู้ชม เปิดกรีดนะครับ กรีดเส้นนี้ไว้บางๆแค่นั้นเองนะครับ พอเป็นรอยนะครับ ไม่ต้องกรีดให้ลึกนะครับ เปิดกรีดใหม่นะครับ นี่ครับพอต้นโตๆนะครับ ก็จะดึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ได้อีกนะครับ พอดีนะครับของการใช้ลวดสปริงนะครับ ไม่เหมือนกับใช้ลวดที่ เส้นเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ก็ วันนี้ก็จะให้ความรู้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องช่วย เปิดกรีดนะครับ ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณกี่ไร่ครับ12 ไร่นะครับ ก็ เยอะอยู่นะครับ แต่ต้นยางก็มีโตบ้างเล็กบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นต้นโตๆนะครับ ต้นจะเสมอกันนะครับ ก็ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม